ไพ่ยมทูต บทที่แปดสิบสี่ สองอสูรชิงบัลลังก์จากสำนักกิมซีเมืองปกเทียนล่างต้องถอยถึงสิบเก้าจึงตั้งหลักได้แต่มุผาขีบหอยไงเตี่ยใต้กึ่งถอยเพียงเจ็ดแปดเก้าเท่านั้นผลแพ้ชนะปรากฏแล้วปกเทียนล่างเป็นฝ่ายแพ้ในรอบแรกแต่แต่ปากกล่าวเสียงเย็นชา ปกเทียนล่างแพ้แล้ว ใช่มันแพ้ในรอบแรก วาจาเต็งเฮียงไม่ทันขาดคำ ได้ยินเตี่ยได้กึ่งกล่าวขึ้นเจ้าสำนักรอบนี้ได้รับการออมืออ่อนข้อให้แล้ว ใบหน้าปกเทียนล่างบัดเดียวเขียวบัดเดียวขาวบิดเบี้ยวจนปั้นยากอย่างยิ่งชั่วครู่จึงฝืนยิ้มกล่าว พลังภายในของไงจูไปที่หน้าตนกยิ่งผู้แซ่ปกยอมรับว่าได้กว่าเตะได้กึ่งแค่นเสียง อย่างนั้นเริ่มรอบที่สองได้แล้วกระมังตกลงประเภทใด วิชาโตเบาประลองเยี่ยงไร เราสองยืนอยู่บนเส้นทางเดียวกันใช้วิชาตัวเบาพุ่งออกไปฝ่ายใดกระโดดได้ไกลฝ่ายนั้นมีชัยรอบที่สอง ตกลงครั้นแล้วเตียได้กึ่งกับปกเทนล่างต่างสุดไก่นั่งเดินลมปานเรียกพละกำลังแต่แต่ปากเหลียวมองเต็งเฮียงเห็นนางจับตาที่หยาดเยิ้มจ้องมองด้วยความรักเมื่อสบตานางต้องแย้มยิ้มอย่างเอียงอายเพราะก็มิสะลงทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าแววมาจากที่ห่างไกลแล้วเงาร่างของสายโลดเลี้ยวเข้ามาดังเหินบินแต่แต่ปากเพ่งตามองเงาร่างสองสายได้มาถึงในป่าที่อยู่ห่างไกลแล้วจึงร้องโพ่งขึ้น ผู้ใดกันเต็งเฮียงใส่สะตอบ ยังดูไม่ออกข้าพเจ้าไปดูวาจาเต็งเฮียงไม่ทันขาดคำพันเห็นเงาร่างสีดำสายหนึ่งพุ่งมาใส่เตียได้กึ่งที่ยังนั่งเดินปานกับพื้นลงมือจู่โจมอย่างดุดันฉาดหนึ่งก่อนเงาดำร่างนี้มารวดเร็วยิ่งนักกอบกับเตียได้กึ่งอยู่ในระหว่างเดินลมปานเรียกพละกำลังยังไม่ได้รู้สึกสักน้อยนิด ทันใดมีเสียงตวัดดังแหลมเล็กหาที่ตายสตรีหน้าทุเรศอัปลักษณ์ที่ยืนคุมเชิงทางด้านข้างพันพุ่งตัวเข้าขวางไว้ฟาดฝ่ามือใส่เงาดำที่จู่โจมเตียได้กึ่งฉาดหนึ่ง การพุ่งเข้าสกัดกั้นขานี้ตีโต้จนร่างสีดำต้องถอยร่นออกไป แต่แต่ปากพอจับตามองต้องร้องด้วยความตื่นเต้น นั่นคือก้าจูคุมหน้า ใช่ผู้มาคือก้าจูคุมหน้านิกายม่งมิ่นก้าคุมหน้าที่จากไปหลายสิบวันนั่นเองแต่ตะปักเข้าใจกระจ่างที่ก้าจูคุมหน้ามาปรากฏตัวในวันนี้ต้องเป็นเพราะสืบทราบว่าฆาตกรร้ายที่ไปทำลายนิกายม่งมิ่นก้าคือเตียเต้กึ่งประมุขขาขิบหวยไงนี่เองดังนั้นพอปรากฏตัวก็ไม่สนใจเรื่องราวใด ลงมือจู่โจมใส่ประมุขขาขิบหวยไงทันที สตรีทุเรศอัปรักษ์บังเกิดความขุ่นแค้นจนหน้าเขียวค้ำคำรามขึ้น ท่านต้องการอย่างไรก้าจูขุมหน้าตวาด มันคือประมุขผาขิบหวยไงหรือไม่ ถูกแล้ว ที่ใช้คนไปทำลายนิกายเราคือมัน ท่านเป็นนิกายใด ม่งมิ่นก้านิกายคุมหน้าใช่ ท่านมาล้างแค้นถูกแล้ว สตรีทุเรศอัปรักษ์แค่นร่อกล่าว ท่านมาหาที่ตายกะมัง ก้าจูขุมหน้าตวาด เลขทาง ท่านเข้ามาทดลองดูก้าจูขุมหน้าย่างเขาทีละก้าวโดยทีท่าหน้าหวัดหวั่นยิ่งแต่ตะปักเห็นเช่นนั้นต้องรอด้วยความตระหนกแย่แน่ แย่เยี่ยงไรก้าจูขุมหน้าที่ขุนแค้นจึงไม่อาจรู้จักดีชั่วอาจเสียชีวิตกับมือฝ่ายตรงข้ามก็ได้ วาจาใต้สปักไม่ขาดคำ ทันใดมีเสียงชายเสื้อปะทะลมแว่วมาแล้วปรากฏคนชุดดำห้าหกคนพุ่งปราปราเข้ามาที่ทางนี้ดับประกายไฟผู้นำหน้าเป็นชายชราอาภรณ์ดำไว้สูงกว่าห้าสิบปีสตรีทุเรศอัปรักษ์พอเหลียวมองตองตะวาดเสียงก้อง ลีเจื้อหมอเรื่องราวใดจึงลานปานนี้ น้อมเรียนเฮงตึ้งจู้หัวหน้าตึกลงทัน เรื่องอันใด เลวร้ายมากแล้ว เป็นเรื่องราวใดกันแน่รายงานช้าๆก็ได้ หมอกุ้ยตู้ถูแต้ไทปักไปที่ผาเรา ว่าอะไร สตรีทุเรศอัปรักษ์ร้องโพด้วยความตระหนกก่อนแล้วจึงรีบถาม ท่านว่าอะไร แต่ไทปักไปที่ผาเราเข็นฆ่าสังหารศิษย์ตายไปมากมาย จากนั้นบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแก่สตรีอัปรักษ์โดยละเอียดสตรีอัปรักษ์ที่มีตำแหน่งหัวหน้าตึกลงทันตระหนกจนตวาดสุดเสียง เป็นความจริงหรือไรศิษย์ไม่กล้ามดเท็จแม้สักครึ่งคำขณะเวลานั้นเตียเต้กึ่งประมุขหาขิบหวยไงเดินลงปานเสร็จสิ้นทรงกายลุกขึ้นยืนกับเรื่องเมื่อคู่มันเพียงได้ยินครึ่งเดียวเท่านั้นจึงสอบถามอีกครา เรื่องใดกัน ผู้มาบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแก่เตียเต้กึ่งอีกคราสร้างความขุ่นแค้นแก่เตียเต้กึ่งจนคำรามสุดเสียง เป็นความจริงหรือ ศิษย์ไม่กล้าหลอกลวงไงจูและสตรีอาภรณ์เขียวอีกนางหนึ่งเป็นผู้ใด ศิษย์ไม่รู้จัก มันสองคนเล่า หนีไปแล้ว ไงจูเตียได้กึ่งโขบเขี้ยวเขียวฟันคำราม ลองไงจูกับถูกมันกักขังไว้ ใช่แล้วเตียไต้กึงแผดหัวเราะเสียงกราเกลียวแล้วคำรามแต่ไซปักยอมมีสักวันที่เราจับเจ้าขยี้จนแหลกเละคามือคำอาฆาตของเตียไต้กึงมิทันจบสิ้นแต่สปักผันตวัดลงมา เตียไต้กึงแต่ไซปักมาแล้วพร้อมกับเสียงตวาดที่กรากเรียวล่างพงวาบลงจากไหล่เขามาหลุดค้างคามหึมาลอยละลิ้วลงในลานกว้างเบื้องล่างผู้อยู่ในบริเวณต่างตระหนกจนอุทานกันเซ็งแซ่เตียไต้กึงพอเหลือบเห็นตวาดสุดเสียงทันทีแต่ไซปักท่านเอง ใช่แล้วเตียไต้กึงแผดหัวเราะเสียงสนั่นหวั่นไหวเสือกกายปาดเข้าหาแต้ไซปักพางคำรามแต่ไซปักเราวันนี้ต้องขยี้ท่านให้แหลกเละคามือเฮ้ยเตียไต้กึงข้าพเจ้าถามท่านแพ้ไปเซนองกับลุยโกเนีย โทกเล้าขังไว้ วันนี้ท่านยอมมอบคนแต่โดยดีก็แล้วกันไป มิเช่นนั้นอย่าได้กล่าวหาข้าพเจ้าจะไม่ไว้หน้าท่าน ท่านรับเราสักหลายฝ่ามือดูก่อนเถิดเตียไต้กึงเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูตัวร้ายเพิงแขนฮือโหมจนตาแดงฉานคำรามเสียงก้องแล้วสะบัดมือฟาดก็ใส่ใต้สะปักก่อนทันทีการจู่โจมครานี้มันทุ่มเทพลังภายในทั้งมวลไปหมดสิ้นด้วยความแค้นปานจะฟาดใต้สะปักให้แดกเล็กขามือเพียงฉาดเดียวจะระบายความอาฆาตในอกออกได้ แต่ใส่ปักแค่นหัวเราะแล้วตวาดถอยไป เสียงดังฝ่ามือขวาสะบัดกระแทกพลังอันมหาศาลออกต่อต้านตรงๆมิหลบหลีกโครมเตียเต้กึงใจสะท้านมิอาจยืนหยัดมันต้องเซตึงๆไปเจ็ดแปดเก้าใหญ่จึงตั้งหลักได้อีกคราความแตกตื่นครานี้ก็กลัวจนมันหน้าถอดสีแต่สะปักตวาดที่โทสะ เตียเต้กึงท่านงมงายไม่สำนึกจริงหรือใด ขณะเวลานั้นเสียงแค่หัวเราะเย่เยียบดังขึ้นแล้วบอกเถนล่างเจ้าสำนักกิมสีเหมิงเสิร์ฟเท้าหาใต้สะปักพางกล่าว นึกไม่ถึงแต่สะปักท่านก็มาสมทบด้วย นับเป็นการพบกันที่พึงปิติจริงๆแต่สะปักหน้าเหี้ยมอำมหิตคำรามจากไรฟัน วันนี้ก็เป็นวาระสุดท้าย ในชีวิตปกเถนล่างท่าน ปกเถนล่างหัวเราะฮาฮากล่าว เตียไงจูตอนนี้ศัตรูของเราทั้งสองมาแล้ว ดูท่าการประลองของเราต้องทอดเวลาออกไปอีกระยะหนึ่งก่อน ถูกต้องถูกต้องแต่สปักแย้มยิ้มสอดคำ สองท่านจะร่วมมือเข้ามาด้วยกันหรือไม่ ปกเถนล่างขุนแค้นจนตวาดเจ้าคู่ควรเราเดชะเจ้าก่อนเสียงตวาดดังร่างพงปาดเข้ามาแต่ก้าจูกลุ่มหน้าพันตวาดขึ้นบ้างเตียเต้กึ่งท่านรับเหลาไหลฝ่ามือดูก่อนก้าจูขุมหน้าตวาดแล้วลงมือใส่เตียเต้กึ่งโดยฉับพลันทันทีเตียเต้กึ่งขุนเคืองจนสะบัดมือแล้วด่าขึ้น หาที่ตาย ในเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวร่างก้าจูกลุ่มหน้าถูกกระแทกจนถลาถอยไปสองวาเศษทันใดเงาร่างสีเขียวสายหนึ่งพุ่งว่าวลงมาดุจดาวตกจากฟ้าเตียเต้กึงพอช้อนตามองต้องตวาดด้วยความขุ่นแค้น ท่านเป็นใคร เต็งเฮียง มาโดยจุดประสงค์ใด ขอรับทราบสุดยอดวิชาของเตียงไงจูสักหลายกระบวนท่า ท่านคู่ควร การปรากฏตัวของเต็งเฮียงสร้างความตระหนกแก่ป๊กเทียนล่างเจ้าสำนักกิมซีมึงไม่น้อย มันเคยเสียท่าเต็งเฮียงมาครั้งเมื่อพบนางมาปรากฏตัวอีกราใหญ่ไม่เกิดความหวัดหวั่นจนใจสะท้านได้ยามนั้นส่งเสชากล่าวเตียงไงจู คนร่วมมือกับแต้เสปักไปฆ่าบริวารของผาท่านอาจเป็นนางก็ได้เตียเต้กึงเบิงตาจะประกายอำมหิตลุกแวววาวคำรามถามเป็นความจริงหรือ เต็งเฮียงแค่นหัวเราะตอบ ไม่ผิดแม้แต่น้อยไงจูท่านจะทำอย่างไร แล้วเดชะนางแพทยาท่านในเสียงตวาดพันฟาดจู่โจมใส่เต็งเฮียงด้วยความอาฆาตแค้น หิบตาที่เตียเต้กึงลงมือบอกเถนล่างแผดเสียงขึ้นแต่ใส่ปักท่านก็รับเหลาฝ่ามือหนึ่งดูเสียงดังมือฟาดจู่โจมโดยกระบวนท่าที่กระเรียวดุดันแต่แต่ปักสะบัดมือขวาต่อต้านผิวกายถอยออกไปก้าวใหญ่พริบตานั้นปกร่างจู่โจมกระบวนท่าที่สองมาด้วยทีท่าหมายสังหารแต่ใส่ปักให้ได้ แต่ใส่ปักตวาดขึ้น ปกเทียนล่างเราต้องสังหารท่านให้ได้เสียงตวาดดังร่างพระยานปาดขึ้นอากาศจู่โจมกระบวนท่าแรกของเท่งเล้งจับชิกเสกสิบเจ็ดกระบวนท่ามังกรทยานนามเล้งงิมโหโซมังกรคำรามพยักร้องออกไปเพลงฝ่ามือนี้เป็นไม้ตายสูงสุดของทีไงอิ๋วสิงเลิศล้ำพิสารสุดปีประมาณได้ เงาฝ่ามือที่กระจายพังพายออกพร้อมกันกระหน่ำจากทั่วทิศทางจนปกเห็นล่างไม่วิยาต่อต้านได้ต้องถีบตัวกระโดดหนีจึงรอดผลโดยวุดหวิดแต่ตะปักตะวาดสำทับ ปกเทนล่างความอาฆาตแค้นของผู้โสลู่ห่วงห่วงท่านต้องใช้โลหิตมาชำระ อย่าได้โอโอหังรับเราอีกฝ่ามือหนึ่งมาดว่าปกเทนล่างบังเกิดความแตกตื่นในพลังฝีมือใต้ใส่ปักที่พันเลอเลิศป่านนี้แต่มันยังไม่อาจทำลายเกียรติหลบหน้าหนีได้จำต้องไม่แยแสความตายร้ายดีโถมก็เสี่ยงให้สุดฝีมืออีกราในเสียงตวาดล่างโถมปรัดเข้าหาฟาดจู่โจมอีกสองกระบวนท่าโดยเร็วพลังฝ่ามือที่ขายประกายสายฟ้าโวว่าก็ใส่เต้สปักอย่างดุดันเช่นกันแต่ตะปักตวาดกล้องไม่ลุกลิกกับโถมเข้าหากระแทกฝ่ามือออกตีโต้ไป ดังนั้นเองการต่อสู้ที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันของทั้งสองฝ่ายจึงได้ระเบิดขึ้นอย่างดุร้าย ทั้งสองละมือกันแค่วคล่องว่องไวดุจสายฟ้าคะนองฝนแต่แต่ปากคิดจะใช้ไม้ตายที่เล้งเจกจี้ซิ่งกงเข้าใส่จุดไฟตรงข้ามแต่ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่อาจกระทำได้เนื่องเพราะไม่เวลาแม้สักน้อยนิด